นี่พี่น้องฟักทอง หว่านเม็ดมาแกงแล้วก็หว่านมาก็เลยขึ้น ก็เลยได้ ปลูกแบบธรรมชาติพี่น้อง บ่ได้ฉีดยา บ่ได้หยัง ได้สามหน่วย เนี่ย แบบมันเหนียวหนึบเลยล่ะ เนี่ย พอแกงก็เลยหว่านมานี่ เขาได้น้ำล้างถ้วยล้างชามก็เลยใหญ่ แบบจ่อหน่วยนี่ประมาณเป็นร้อย แต่ติดอยู่สามหน่วย พู้นน่ะหน่วยหนึ่ง ปลูกฟักทองแบบธรรมชาติ ได้สามลูกนี้ก็พอแล้ว นี่ค่ะทุกคน